สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีตอนเที่ยงเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สาวเยอรมันมาแล้วเด้อค่ะเด้อท่านใดที่รอคอยสาวเยอรมัน มาเบิ่งในคลิปนี้ท่านผู้ชมเอาแต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำในเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูหน่อยประท่านกินข้าวเที่ยงอยู่ท่านผู้ชมข้าวเช้ากับท่านให้กินแอดมินหนูหน่อยค่าเฮ็ดแนวทางตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่อยู่บ่ทันกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงกับบ่ทันได้กินเอาลงคลิปนี้แล้วแอดมินหนูหน่อยสิไปหากินข้าวและละท่านผู้ชมฮานอยมัดรวมกะบ่ทันลงให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อยู่แต่ว่าส่งเขาในกลุ่มดาละเนาะค่ะเนาะเอาหลังคลิปนี้แอดมินหนูหน่อยลงให้เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เล่าหลายขนาดท่านผู้ชม ทักไลน์มาขอแนวทาง ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูหน่อยลงให้คือเก่าท่านผู้ชม อย่าเป่าใจเย็นๆลาวพัฒนาออกสองทุ่มครึ่งท่านผู้ชม ท่านแน่นอนเด้อค่ะเด้อจังใดกะท่านเอาสำหรับคลิปนี้ มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะสาวเยอรมันมาแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ท่านเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มจังสิเห็นแนวทางไว้ท่านผู้ชม เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ทักไลน์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะแอดมินหนูน้อยปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอเด้อค่ะเด้อตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ไลน์ท่านแอดมินตอบกลับแล้วแต่ว่าก็ยังหาทางเข้ากลุ่มบ่ทันพอให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เด้อคุณพ่อคุณแม่แอดมินหนูน้อยเชิญแล้วเด้อค่ะเด้อยังทักเข้ามาว่าบ่เห็นไผในกลุ่ม คุณพ่อคุณแม่ต้องกดเข้าร่วมเด้อค่ะเด้อจังสิเห็นพี่น้องในกลุ่มท่านผู้ชมเฮ็ดบ่เป็นให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เด้อค่ะเด้อเข้าไปแล้วก็อย่าลืมอ่านกฎนำแอดมินหนูน้อยแจ้งกฎให้ทุกคนก่อนจะเชิญเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเฮ็ดตามกฎของเพิ่นท่านผู้ชมจังสิได้อยู่ในกลุ่มโดนๆถ้าบ่เฮ็ดตามกฎเพิ่นกะโดนลบออกกะเข้ากลุ่มยากเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งแนวทางกันเลยท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาสาวเยอรมันจับคู่บ่เข้าเด้อค่ะเด้อเลขเด่นของสาวเยอรมันของเพิ่นกอดคอกันมาเนาะค่ะเนาะอ่าน้องไหมาเลขเด่นสาวเยอรมันเด่นห้าศูนย์เจ็ดแต่ว่าเจาะไปที่หาเน้นเจาะบ่เข้าเลขเด่นเพิ่นกอดคอกันมาจับคู่บ่เข้าเอางวดนี้ตามต่อสู่ต่อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับแนวทางข้อมูลของ สาวเยอรมันเด้อค่ะเด้ออ่ะงวดนี้ขอให้โชคให้มานท่านผู้ชม ขอให้โชคให้มานให้ปัง ให้ดัง ให้ได้เฮยกช่อง ยกกลุ่มเด้อค่ะเด้อสำหรับลาวพัฒนาท่านผู้ชม แต่ละสำนักแต่ละสูตรแอดมินน้อยขอบคุณทุกสำนัก ทุกแนวทางเด้อค่ะเด้ออ่ะมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาของสาวเยอรมัน ที่พ่อพ่อแม่แม่หลายท่านรอคอยท่านผู้ชม อยากเห็นเลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะเด่นบน สี่ เจ็ด แปด เก้าอ่ะแอดมินหนูหน่อยสิเว้าให้ฟังท่านผู้ชม เลขเด่นของสาวเยอรมันงวดนี้เพิ่นให้เด่นบนสี่เน้นสี่ เจ็ด แปด เก้านี่ เป็นเลขจับวิน เป็นเลขจับวินเด้อท่านผู้ชม สาวเยอรมันจับคู่มาให้สี่แปด สี่เก้า สี่เจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด สองแปด สามเก้า เน้นสี่วิ่งสี่รูดสี่เด้อค่ะเด้อ เจาะคู่เด่นสองคู่นะคะ ก็จะมีสี่แปด สี่เก้า สองคู่เด่นของสาวเยอรมันท่านผู้ชม เด่นบนสี่วิ่งรูดสี่เลขจับบินก็คือเจ็ดแปดเก้า เลขเพิ่นสิกอดข้อกันมาบ่ท่านผู้ชม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านี่หรือว่าสิเป็นเจ็ดแปด เจ็ดเก้าหรือจะเป็นแปดเก้าเพราะว่าเบื้องหนึ่งหันมันเป็นศูนย์เจ็ดเนาะท่านผู้ชมศูนย์เจ็ดกอดข้อกันมาเลขเด่นเพิ่นล่าง ศูนย์หนึ่งสอง เด่นศูนย์หนึ่งสองนะคะ เลขวินสี่ห้าหกเจ็ดสาวเยอรมันบอกว่าให้ เอฟ ซี จับคู่เอา มักคู่ใดก็จับเอา อย่างเช่นน้องบ่ได้จับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดจังสันนะท่านผู้ชมน้องสิจับมาแค่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่และศูนย์หกน้องเน้นไปที่ศูนย์นะคะเนาะแอดมินหน่อยก็ขีดเบิดเลยท่านผู้ชม มักหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จับเอาเด้อค่ะเด้อสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดพ่อแม่พี่น้องจับเอา สาวเยอรมันสิจับให้แค่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หกเด้อค่ะเด้อเพิ่นบอกมาจังสั่นท่านผู้ชมถ้าจับเมิดนั่นเลขมันสิเป็นเลขหลายเพิ่นก็เลยจับแค่คู่เด่นๆมาให้ก็คือศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หกแต่ว่าเบิ่งแล้วเลขน้องแม่นสิอยู่ชุดนี้มากกว่าเด้ท่านผู้ชมเลขเด่นเลขเด่นเพิ่นสิแม่นอันทางบนเนาะค่ะเนาะทางบนแต่ว่าถ้าให้บนออกล่างให้ล่างออกบนไปจังซั่นเด้อท่านผู้ชมอ่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเลขเด่นเพิ่นสิกอดข้อกันมาอีกบ่ สิเป็นเจ็ดแปดเจ็ดเก้าหรือว่าแปดเก้าท่านผู้ชม เอาต่อไปก็จะเป็นสรุปทุกสำนักนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เห็นสำนักไหนก็มาดูคลิปนี้นะคะ ลาวพัฒนาบ่ได้ลงอีกแล้วเลยค่ะเด้อ สิไปกินข้าวแล้วท่านผู้ชม คลิปหน้านี่ก็จะเป็นฮานอยเฮ็ดงานผู้เดียวท่านผู้ชม เฮ็ดทั้งคลิป เอิ้นพ่อแม่พี่น้องรับคนเข้ากลุ่มแพ็คของบ่ทันแพ็คอยู่ท่านผู้ชม มื้อนี้แอดมินหนูน้อยบ่ทันแพ็คของอยู่ คุณพ่อคุณแม่ก็โทรมาสั่งยาสีฟันกาแฟสบู่ ตั้งแต่มื้อวานนี่ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยบ่ทันได้แพ็คของอยู่บ่มีคนเฮ็ดซอย สรุปทุกสำนักนะคะ ท่านใดพอเห็นมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อ้าวของสาวเยอรมันได้แล้วนะคะเนาะ ต่อมาก็จะเป็นชุดพิเศษท่านผู้ชม ชนกันอีกอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิสิมาบ่ เลข เด่นสาวเยอรมันกับเลข ชุดพิเศษแอดมินหนูน้อย ท่านผู้ชมว่าเป็นตามาบ่ท่านผู้ชม สี่แปดกะชนสี่เก้ากะชน แปดเก้า มันติดเลข เด่นเพิ่น บ่แน่เด้อท่านผู้ชมเลขเด่นแปดเก้า ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่บ่มี บ่มีศูนย์ ศูนย์ดับพ่อสะแก้วเด้อท่านผู้ชมศูนย์ดับพ่อสะแก้วนะคะข้างบนสิบหน่วยไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะคะ ไปล่างได้เด้อค่ะเด้อสำหรับศูนย์แต่ว่ากายเสือเด้อท่านผู้ชมเลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะ ดับพ่อสะแก้วงวดนี้ดับบนสิบหน่วยคือศูนย์เด้อท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็น เด่นเดินดี ของแอดมินหนูน้อยกับพอสะแก้วท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกับบ่ท่านมีเลขมักเด้อค่ะเด้องวดนี้บ่ฟันเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยบ่ฟันแต่ว่ามันชนกันไปที่สามสี่นั่นล่ะท่านผู้ชม สามสี่คุณพ่อคุณแม่ก็ เบิ่ง วิเคราะห์ เบิ่ง เด้อค่ะเด้อ ทางตัวเลขเฮางวดนี้สิเข้าบ่ท่านผู้ชมเป็นตาเข้าบ่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝันอยู่เด้ท่านผู้ชม ฝันว่าเขาแก้ผ้ามาให้เต็มบ้านเลยได้ของได้ท่านผู้ชมฝันว่าได้ของ เลขเฮาสิบ่เข้าอยู่บ่ท่านผู้ชม พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ งวดนี้บ่ฟันให้เด้ท่านผู้ชมย่านพ่อแม่พี่น้องเสียเงินหลาย เด่นเดินดีสองสามสี่ท่านผู้ชม ทุกสำนักเด้อค่ะเด้อทุกสำนักท่านใดบ่ท่านเห็นก็มาแคปหน้าจอเอาท่านผู้ชม เด่นบนล่างของพ่อสักแก้ว เด่นหกสองสี่ เน้นที่หกกับสี่ เลขติดบนล่างเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่ถามหา เลขติดบนล่างนี่เขาแน่รุดแน่เด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมากับเขา ไปที่เจ็ดเด้อค่ะเด้อเขาไปที่เจ็ดงวดนี้ก็ได้ตัวเก้าท่านผู้ชม เด่นเลขติดบนล่าง เจ็ดสี่หนึ่ง ชนกันไปที่สี่เด้เนาะท่านผู้ชม เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวหกกับศูนย์นะคะ สูตรนี้ยังไม่เคยเข้าสี่งวดติดเด้อท่านผู้ชม ยังไม่เคยเข้าสี่งวดติดนะคะเต็มที่ก็แค่สามงวด ลาวพัฒนา พี เอฟ ซี สูตรที่สองวิ่งรูดตัวเดียวได้เจ็ดนะคะ สูตรที่หนึ่งวิ่งรูดตัวเดียวได้ห้า อ่ะท่านผู้ชม เห็นแนวทางตัวเลขแล้วเก็บเกี่ยวข้อมูล ไปครบทุกสูตรทุกสำนักแล้วท่านผู้ชม เป็นตะคือบ่ คันสิให้แอดมินหน่อยสั่งอัดงวดนี้ก็สิเป็นสามสี่เด้อค่ะเด้อมักสามสี่ท่านผู้ชม มักเลขสามสี่ แอดมินหน่อยก็มักชุดนี้ละท่านผู้ชมสามสี่ ชุดพิเศษมันชนกันนะท่านผู้ชมมันชนกันสามสี่สี่สามนะ แปดสามสี่เก้าสามสี่เด้อค่ะเด้อ เอาพ่อได้ฟังเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่เอาพ่อได้ฟัง ห้าบาทสิบบาท เอาถ่ายคลิปเช่นเคยท่านผู้ชมสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันนะคะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลนะคะสั่งวันนี้ส่งวันอาทิตย์หน้าเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ท่านใดที่จะสั่งสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลสั่งวันนี้นะคะ รอบส่งอาทิตย์หน้า เด้อค่ะเด้อ สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทบรรจุ สิบก้อนต่อหนึ่งแพ็คนะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีขาวชะงมและโมโนนะคะสิมีสองรสเด้อท่านผู้ชมสำหรับกาแฟบางคนเพิ่นกับบ่ท่านเข้าใจเนาะค่ะเนาะ จะมีสองรส โมโนกับขาวชะงุมเด้อค่ะเด้อโมโนกับขาวชะงุมขาวชะงุมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดนะคะ ส่วนโมโน ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณสลายไขมันนะคะ ยาสีฟัน ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเสียวฟันปวดฟัน บ่อยๆเด้อค่ะเด้อ มาสั่งยาสีฟันนำแอดมินหนูน้อยไปใส่ เป็นยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ หลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาท สองชิ้นส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะสำหรับสบู่ส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรกเด้อค่ะเด้อท่านใดที่จะสั่งกะทักไลน์เข้ามาสั่งหรือว่าจะโทรโดยตรงเลย แอดมินหนูน้อยบ่มีเก็บเงินปลายทางเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ยอดสั่งของหลายเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยบ่เก็บเงินปลายทาง ขอเป็นแบบโอนนะคะอ่ะสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปลาวพัฒนาแล้วเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ที่เขามาติดตามรับชมทางช่องแอดมินหนูน้อยก็ขอให้ได้โชคได้หมานให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกทุกท่านนะคะเด้อมาแรงขอให้ได้เฮทุกทุกท่านนะคะเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ